เราพร้อมจริงๆใช่ไหม
พร้อมสิคะ เพราะว่า เราสองคนรักกันนี่
มะนาว
แม่
ไอ้หมอนี่คือใคร
แม่ คือ เขาเป็นแฟนของหนูเองค่ะ เขาชื่อพี่บอส
สวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้แกไฟต่ำขนาดเอาเด็กเสิร์ฟมานอนในห้องแล้วเหรอ
แม่จำผมได้ด้วยเหรอครับ
ฉันไม่รู้จักแกออกไปจากบ้านฉันซะ มะนาว ไอ้เด็กเสิร์ฟเนี่ยมันไม่คู่ควรกับลูกหรอกรู้ไหมมันไม่สามารถให้ความสุขและชีวิตที่ดีกับลูกได้
แม่ครับ ผมรักมะนาวจริงๆนะครับผมสาบานได้เลยครับผมจะทำทุกอย่างให้มะนาวมีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่านี้ครับ
คนจนๆอย่างแกเนี่ยนะจะทำให้มะนาวมีความสุขมีหวังมะนาวจะต้องออกจากโรงเรียนแล้วมาทำงานหาเลี้ยงแกสิไม่ว่า
พี่บอส
ใช่ แกออกไปซะกลับไปเช็ดโต๊ะล้างจานเหมือนเดิมของแก และถ้าแกคิดว่าจะให้มะนาวสบาย เลิกยุ่งกับมะนาวซะ
พี่บอส พี่บอส
มะนาวหยุดอยู่นี่
พี่บอส
อย่าขัดคำสั่งแม่ หนูอยู่ในบ้านแม่หนูก็ต้องเชื่อฟังแม่
โอเค งั้นหนูไม่อยู่บ้านของแม่ก็ได้ หนูจะไปอยู่บ้านพี่บอส
มะนาว ฟังแม่นะ ไม่มีความรักเนี่ย เราก็ทุกข์แค่ชั่วขณะ แต่ถ้าเราไม่มีเงินนี่สิ มันจะทุกข์ไปตลอดจนกว่าจะมี หนูรักเขา แล้วเขาอะรักหนูมากแค่ไหนผู้ชายเนี่ยมันเชื่อไม่ได้หรอก วันนี้เขาบอกว่ารักเรา พรุ่งนี้เขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้ เรื่องแบบเนี้ย แม่เจอมาก่อนเชื่อแม่สิ
ไม่ พี่บอสไม่มีวันมีคนอื่น เขารักหนูคนเดียว
มะนาว แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนหนูนะ เชื่อแม่นะ
ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่แม่ฉันพูดจะเป็นความจริง ฉันชื่อมะนาว และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
พี่บอส หนูออกจากบ้านมาแล้วนะ ตอนนี้หนูเป็นอิสระแล้ว และหนูก็จะได้อยู่กับพี่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะมะนาว
ฮะ
พี่ว่า พี่ยังไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเราสองคนได้หรอก
หืมพี่บอส เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ หนูคิดว่าหนูจะออกจากโรงเรียน แล้วหนูจะมาช่วยพี่ทำงานหาเงิน ถ้าเราช่วยกันหา เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลยนะ
พี่ว่าแม่หนูพูดถูกนะ
เอ่อ <laughs> ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้อะ
พี่คิดว่าอาจจะมี ใครบางคนที่เหมาะกับหนูมากกว่าพี่
โอ้ยพี่บอส พี่ไม่พูดแบบนี้สิคะ หนูรักพี่คนเดียว แล้วหนูก็จะไม่เปลี่ยนใจจากพี่ด้วยนะ แล้ววันนี้หนูก็จะอยู่กับพี่ด้วย
ที่รัก พี่ก็รักหนูเหมือนกันนะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาพี่ก็มีความสุขมากเหมือนกันนะ แต่หนูกลับบ้านไปก่อนนะ
คือ พี่จะ ไม่ให้หนูเข้าไปอยู่ข้างในบ้านเลยเหรอคะ
มะนาวหนูเชื่อพี่เถอะหนูกลับบ้านไปก่อนนะพี่ต้องต้องรีบไปทำงานนะ
ไม่รู้ทำไม ฉันถึงได้รู้สึกว่าพี่บอสกำลังปิดบังอะไรฉันสักอย่าง หลังจากที่ฉันออกมา ฉันก็ได้ยินเสียงของผู้หญิง และฉันก็เห็น
แหมไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะพ่อรูปหล่อเอากาแฟสักแก้วหน่อยไหม
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าดีๆเนี่ยบอกกี่รอบแล้ว
เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเลยอะ ไม่เชื่อเลยว่าแม่จะพูดถูก พี่บอสเขานอกใจฉันจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ถ้าไม่ได้เห็นกับตา
แม่ ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าตอนนี้พ่อทิ้งแม่ไป แม่รู้สึกยังไง
มะนาว พ่อเขาไม่ได้ทิ้งแค่แม่นะ เขาทิ้งหนูด้วย จะพูดให้ถูกก็คือ เขาทิ้งเราทั้งคู่นั่นแหละ ผู้ชายอ่ะมันก็แบบนี้แหละ สู้เราคบคนรวยๆดีกว่า ยังไงถ้าเขาทิ้งเรา เราก็ยังได้อะไรติดไม้ติดมือขึ้นมาบ้าง
แม่ แล้วแบบนี้หนูต้องทำยังไงดีอะคะ
ความรักอ่ะมันก็มาพร้อมกับความเจ็บปวดเสมอ เชื่อแม่สิ และสิ่งที่ลูกจะต้องทำตอนนี้ก็คือ แค่หนูรอคนที่ใช่เข้ามา เอาชุดนี้ไปใส่ซะ
ฉันได้แค่นั่งแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนตุ๊กตาที่อยู่บนโต๊ะ แล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่าง พร้อมกับพยายามยอมรับความจริงที่แม่บอก แต่นี่มันทำให้ฉันเครียดจนอยากอ้วก มีแค่ไวน์เท่านั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกดี
คุณยีนมีบ้านพักที่ต่างประเทศด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่มะนาว หนูไม่คิดจะกินอะไรหน่อยเหรอ
ไม่ค่ะ หนูอยากอ้วก
มะนาว พูดดีๆหน่อยสิลูก
นี่ ผลไม้อ่ะ มันไม่อ้วกหรอกนะ กินสิอ่ะ
เอ้ย หนูว่าหนูไปจากที่นี่ดีกว่าค่ะ
แล้วหนูจะไปไหนลูก
หนูจะไปเต้น
มะนาวกลับมาก่อน
เออ คุณแม่ครับไม่เป็นไรหรอกครับเธออยากไปไหนก็ปล่อยเธอไป ผมนั่งดูเฉยๆก็ได้ครับ
ฉันพยายามลืมเรื่องพี่บอสไป แต่สิ่งที่เห็นก็มีแต่ภาพของเขาตอนที่เรารักกัน มันเป็นแค่ความทรงจำที่ฉันอาจจะลบไม่ได้
นี่ ขอเต้นทุกคนสิ
ก็แล้วแต่
นี่ พี่ว่าเราไปต่อที่บ้านพี่ดีกว่านะ บ้านพี่เนี่ยเปิดเพลงเทสดีกว่านี้อีก อีกอย่างอ่ะ เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันด้วยไง
นี่ทำอะไรอะ
อย่าดื้อนะ
ทำอะไรกันอ่ะ
มึงนั่นแหละเด็กเสิร์ฟมาทำอะไรตรงนี้นี่มึงรีบไปเอาไวน์ที่ดีที่สุดในร้านมาให้กูเลยไป อ่ะกูให้มึงหมดเลยที่เหลือถือว่าทิป
ผมไม่เอา มะนาวไม่ได้ยินที่พี่พูดเหรอหนูมาทำอะไรที่นี่
คำถามนี้หนูควรจะถามพี่ต่างหาก
นี่แกอย่ามายุ่งกับแฟนลูกสาวฉันนะ
ฮะ มะนาว นี่แฟนหนูเหรอ
พี่ไม่เคยให้โอกาสหนูได้พูดอะไรเลยอะ
อ๋อหนูก็เลยไปรักคนอื่นง่ายๆแบบนี้เหรอ รู้ว่าที่ผ่านมาหนูไม่เคยรักพี่เลยนะหากอ่ะ
เออใช่ คงจะเป็นแบบนั้นแหละ พี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านพี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวหนูไปรอข้างนอกนะ
อ่อยนะ
สิ่งที่แย่ที่สุดคือ ฉันยังรักพี่บอสเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ฉันก็อยากได้ยินความจริงจากปากของเขา เรื่องที่เขานอกใจฉัน
เออ คุณคะ ขอโทษนะคะ คุณพอจะมีไฟแช็กไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ อ๋อ เธอนี่เอง กล้าดียังไงมาคุยกับฉัน
เมื่อกี้ว่าไงนะคะ
ก็เธอนอนกับแฟนคนอื่นเนี่ย สนุกมากเลยใช่ปะ
นี่คุณเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ก็ฉันเห็นเธอ อยู่กับพี่บอสสองต่อสองที่บ้านไง
โอเค ฉันเข้าใจเธอแล้ว เนี่ยอุ้มแฟนของฉันเองอะ ส่วนเธอก็คือแฟนพี่บอสใช่ไหม น่าแปลกใจจังเลยเนาะที่พี่เขาไม่เคยเล่าเรื่องฉันให้เธอฟังเลยอะ คือเราสองคนเนี่ยโตมาด้วยกันฉันก็เลยมาขออยู่เขาสักสองสามวันน่ะ คือฉันกับแฟนน่ะ ทะเลาะกันนิดหน่อย แต่เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับพี่บอสสักนิด เพราะว่าฉันน่ะ ชอบผู้หญิง
กลายเป็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้ ฉันเข้าใจผิดไปเองเหรอเนี่ย ชีวิตมันเกือบพังเพราะความโง่ของตัวเอง ฉันต้องรีบแก้ไขมัน
ไงจ๊ะที่รัก ทีนี้หนูพร้อมจะไปกับพี่แล้วหรือยัง
เออ แม่คะ สิ่งที่แม่พูดมันผิดค่ะ รักแท้มีอยู่จริงค่ะแม่ ฟังนะ
ฟังนะ
พี่บอส หนูขอโทษ
พี่ขอโทษเหมือนกันนะที่พี่พูดไม่ดีกับหนูไปอะเดี๋ยวพี่สัญญานะพี่จะหาเงินมาเลี้ยงดูเราสองคนให้ได้ พี่จะทำทุกอย่างให้หนูมีความสุขที่สุดในโลกเลย
พี่ให้อภัยหนูนะ หนูทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลย
แล้ว คนเมื่อกี้คือแฟนใหม่หนูจริงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่แม่หามาให้
ตอนนั้นฉันเข้าใจแล้วว่า เราต้องฟังเสียงหัวใจของเราก่อน ไม่ใช่ฟังเสียงจากคนอื่น เพราะรักแท้ไม่ได้หาได้ง่ายๆในทุกวันนะ
หนูยังมีหลายอย่างเลยนะ ที่อยากทำกับพี่
ใช่ มีหลายอย่างเลยที่เรายังไม่ได้ทำร่วมกันนะ จำได้ไหม?